เล่นเล่นเอาเอาเล่น ดูท่าวิ่งนะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเอาไปใส่พ่อพ่อเปาอยู่แล้วแล้ว อยากเล่น โอ้
ไปแล้วไปแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ
เก็บมา เก็บถัง
ผมคือช้างพังมิ่งมงคลนะครับ <laughs> เอาไปทัวร์แมันบ่นี่
เดี๋ยวก็เดี๋ยวถังนี่แม่
แม่เจี๊ยบนี่ ว่าไปทัวร์ได้นี่ เฮ้ยผมเป็นช้างง่าดิครับ ผมเป็นช้างพังเด้ ไปแล้วไปแล้วเดินตามเลย เดินตามเลยครับเริ่มตามเลย ช่วยคุณยายเก็บเม็ดดำเลยเร็ว นิ่ง มาช่วยคุณยายเก็บเม็ดดำออกจากข้าวก่อนเร็วๆ ไปแล้วไปแล้ว มาไปสิไปกินกล้วยเด้อไปกินกล้วยกับแม่เด้อ ไปก่อนเด้อ
ไป
เขาจะกินกล้วยเนาะ
เดี๋ ยวข่อยสิทำทางยางออมไปทางพุ่นเพิ่นสิยางออมตาม
ที่เขาไปนี่แล้วค่ะ มาพี่มาพี่มาพี่มาไปดอก
ถอย
ฮักฮัก
ถอย มันเขาบ่ล้มดอกเจ้าอ่ะ
<laughs> มิ่งเข้าไม่ได้ประตูตรงนี้อ่ะมิ่งเข้าไม่ได้นะคะ
ถอยมันถอยไปถอยไปถอย ถอยไป ถอยเออ ถอย มา ยังตามตูดต่อยๆอยู่บัดนี้ เอาเอา เอา
ช้างดำครับช้างดำ
สีดำได้จากหน้าที่ไปแล้วนะ ไปแล้วไปแล้วไปเลยนะ
ไปตดครับ
ตดอีกว่ะ ถ้าหางโยกหางกันนี่แสดงว่าตด จับตามอง
ช้างน้อยมาแอบเล่นดินนะคะ นี่ นี่ โอ้ เออขี้ดินมิ่ง ดู เมื่อกี้ยังชมอยู่เลยว่าช้างหล่อช้างตัวดำนะคะ โอ้ยเนาะ ก็จะสนุกนะมิงเนาะอ่ะนอนนอนแล้วนอนแล้ว นอนเล่นเลย <laughs> ขี้ลิ้นถึงไม่เทียบแล้วมิง นอนเลยนอนเล่นเลย นอนเลยครับนอนลงเล่นเลย เอ้ยนั่งกัน นั่งกันโอ้ยนั่งกัน นี่อ่ะนอนครับนอน <laughs> โอ้โห ม่วนครับม่วน เดี๋ยวแม่กันนี้เที่ยวเด้อนี่ มาอยู่ไกลแม่นี่ นี่แม่มาเล่นขี้ดินนี่ เดี๋ยวแม่ลักไปเที่ยวทางอื่นเด้อมิ่ง โอ้ยขี้ดิน ไปพ่อเปามาแล้วพ่อเปาได้หยังมากครับ
คอย ปั๊มหัวใจขึ้นมาแล้ว
พ่อเปาช่วยม้าฟ้าแล้วนะคะ
นี่หยัง เกี่ยวหยา
เป็นหมาฮื้อยีราฟกว่า
เกี่ยวหยาก็
หยุดหยุดปิ้งหยุดหยุด พังหมดแล้วรั้วน่ะ สิมุดไปแล้ว <laughs> เอามุดไปแล้ว <laughs> พังหมดแล้วรั้ว <laughs> จะตามพ่อเปานะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปบ่ได้ครับป่ะ แม่นถูแม่นขั้นหรือว่าจังได
ไปไป
<laughs>
ไป
ลบมาลบลบลบทางพ่อเปาเลยเร็ว เร็ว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 เฮ้ยเร็ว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 เล่นเล่นเล่นเอาเอาเล่น <laughs> ดูท่าวิ่งนะ <laughs> โอ้ยโอ้ย โอ้ย มันเจ็บขั้นเขียวทาแลนด์แบบนี้ เอ้ยพ่อเปานี่ พ่อเปาพาผมเล่นออกกำลังกายอีกแล้วได้นี่เอ้ยเนาะ วิ่งวิ่งไล่กับพ่อเปาวิ่งตามพ่อเปานะคะ ผมจะกินกล้วยพ่อ พ่อผมจะกินกล้วยพ่อ นั่นแม่มาฝ่าไหม ไปอีกแล้วไปอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยวิ่งอีกแล้วครับวิ่งอีกแล้วครับเอาวิ่งออกกำลังกาย วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ยสนุกครับ สนุกครับวิ่งไล่พ่อเปานี่ วิ่งเล่นกับพ่อเปานะคะโอ้โห ไม่ใช่เพราะอะไรนะ วิ่งตามกล้วย <laughs> ใช่ไหม วิ่งตามกล้วยใช่ไหม ไปแล้วพ่อเปาไปแล้วมิ่งพ่อเปาไปแล้ว ไปแล้วเร็ว เร็ว เฮ้ยเฮ้ย กล้วยมาให้ผมกินเลย นี่นี่
ขาหลังอีก โอ้ย เมื่อยแล้ว
เอามาเล่นเอามาเล่น เอามาเล่นแล้ว
โอ้แนวเหลือไรใช่ปะ เรียกว่าถึง
เสียงอะไรอย่างวะ เสียงอะไรพ่ออยู่ในนั้นน่ะ วิอ่างน้ำตัวนั้น อ่างน้ำผมนั่น
ถอยถอย ถอย ถอย
<laughs> จิเขาไปเล่นอ่างน้ำแล้ว
ถอย
<laughs> จิเขาไปเล่นอ่างน้ำแล้ว
มา มามา
บ้าจะเล่นอ่างน้ำ
เห็นอ่างแล้ว
ผมเห็นอ่างผมแล้วผมจะเล่นอ่างน้ำพ่อ พ่อครับเอาอ่างน้ำให้ผมเล่นหน่อย
มามาพี่ พี่ เดี๋ยว
นี่ครับอ่างน้ำผมอยากเล่นอ่างน้ำ
ถอยถอย ถอยกัน เสียงไว้บันไดก็หายอยู่ ถอย
<laughs> อยู่ในหลือในป่าใช่ไหมก็ยังเห็นอยู่นะวิ่งนะ
ถอย
เออเอาซอยดันซอยดึงซอยดึงพอแล้ว
คนที่ดึงออกไม่ได้ดันเขา
<laughs> เอาไม่ต้องเล่นนะสันไม่ต้องเล่นนะ
ถอย ถอย อย่าดัน
เออ
อ่างกันบางอย่างไง
เออ เดี๋ยวผมซอยดันพ่อ เอาดันเอาดันช่วยดันช่วยแล้ว เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวเปล่า
เตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อมแล้วครับ เตรียมพร้อมแล้วครับเอา
โอ้ย โอ้ย โอ้ยข่อยจะยกถังไป
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยตัวอีหนังอ่ะ ตัวอีหยังอยู่นี่เออ
เอ อ
นี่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 ไปเลยไปเลย เฮ้ยเนาะ
ออกก่อนข่อยจะยกถังไปใส่น้ำ เอาเข้าไปข้างในเลย
เอาสายยางมาวะสายยางต่อมา
โอ้มันแดดเขาจะไปเขาห่มพุ่นเมีย เขาจะไปเขาห่มเมีย
อ๋อจะไปให้เล่นในห่มนะในร่มใช่ไหม
เนี่ย ยับ ออกมาออกมาก่อนออกมาพี่
เอา เฮ้ย
มาก่อน
มาฟ้าค่ะให้มาฟ้าเล่นน้ำแน่อุ้ย เตะไก่แท้ เฮ้ยเนาะ ออกไปเลย ออกไปเลยเจ้าฟ้าอัน
ออกมาก่อน
ม้าฟ้า <laughs> เป็นหมาให้ยีราฟก็วะ
มา
แม่นบอกคอยว่าแม่นยีราฟ
มาออกมา เอา
พ่อเปาเสียวถังไปไว้อยู่ในลมมิ่ง สิให้มิ่งเล่นในน้ำลมเด้อ
โอ๊ย
จะไปใส่พ่อ เปาอยู่แล้ว <laughs> อยากเล่น
เดี๋ยว
<laughs> โอ้ย อยากเล่นแห้ง <laughs>
โอ้ย
ว่าจะเอาไปใส่ผมที่เล่นเนาะ
ออกมาก่อน
พ่อเปาจะไปอยู่ตรงร่มนะมิ่งตรงนี้มันแดดลูก จะไปใส่น้ำอยู่ตรงร่มจะให้เล่นอยู่ตรงร่ม
ออกมา
ไปเลยพ่อไม่ต้องมายุ่งกับอ่างผมเลย
โอ้ย ออกมา
อุ้ยเอา <laughs> จักอีหยังเนาะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเอาไปถึงลมยัง
ไปเอาไป ไป ดูหน้ามั้ย เอาไปด้วยเลย เอาไป เร็ว
ค่ะก่อนอื่นก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้นะคะ คอยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะ กดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ